สวีดัสสวัสดีพี่น้องพ้องไปทั้งหลายทั้งหน่อยผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาว อยู่นอกอยู่นาอยู่ป่าอยู่ทงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลิกงามยามดีพี่น้อง เราสิเที่ยง
เสียงผู้ใดพี่น้องคือว่าอู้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 ป้าด
พาพี่พาน้อง มาเข้ามาในบ้าน
มันมันเขาจะมาแพงเงิน
บ่ฮู้จักหัวหน้าไปเบิ่งดูไป
ใช่ล่ะ
บอสใหญ่ไปเบิ่งดูผู้ใดเข้ามาสำนักงาน
เออ
ผู้ใด
พระเจ้ามีการนัดนัดแนะโอ้
โอ้
เฮ็ดคือกระเทยเนี่ย
บ่มันกระเทย
บ่ได้เดี๋ยวนี้กระเทยอยู่กระเทยอยู่ทางใดแล้วเนี่ย
หัวหน้าเด้นี่บอสเด้นี่
บอสเด้นี่
ฮะ
บอสเด้นี่
เจ้าบอกกับบอส
บอดขนาดใด
เอ้าชื่อได้บ่นี่
ไผนี่เหรอ
พระเอกเก้าโดมแดนอุดร
ผู้เนี่ยน่ะ
พระเอกแมวล่าลุงลำเพิ่นนี่
ตั้งแต่สมัย ตั้งสำนักงานสร้างคอนโดบ้านเก่า
อยู่บ้าน แม่นแม่นนี่ละ
โอ้
ผู้เราอยู่ในอดีตผู้อยู่ในตำนาน
ย ตั้งหน้าตั้งตาว่าคักจัง
แม่นโดมแดนอุดร
อืม
เนี่ยได้รับโล่ได้รับฮอดถ้วย
เนี่ย ได้รับลูกได้รับถ้วย
ยังตาซอนว่าท่านได้ได้เอา
โอ้บ่เป็น
โอ้ยหวัดดีหวัดดีพระเอก
อันนี้หัวหน้า หัวหน้าแมวล่าบ่
เชิญเขาแม่นจ้ะ
เนี่ย
เชิญเขาห้องเย็นซะก่อน
อันมื้อนี้ก็มารับบทนะมื้อนี้
ซื้อว่าจังไดหัวหน้าแมวล่า
ชื่อว่าเวอร์สเตอร์รูด
โอ้ว่าซื้อเบอร์สเตอร์รูด
เวอร์สเตอร์รูด
บอสเวอร์บอสเวอร์บอสเวอร์ซอกวง
ชื่อบอสบ่ได้ทีเดียวนี้
บอดเบอร์
ห้วยตัดสุดเพชรไปทาแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ตัดพุทธเพชรจังได
แม่น
เจ้าสิได้เป็นพระเอกได้นี่พอ
สิให้ สิให้เป็นพระเอกได้เดี๋ยวนี้ตัดสุดเพชร
มื้อนี้เจ้าสิได้เป็นพระเอกได้นี่
ราคาเจ็ดแสนกว่า
อันมื้อนี้ก่อนลำนี่ก็เตรียมให้เรียบร้อยเบิดแล้วมื้อนี้มารับก่อนลำว่าเมืองหันวรชัยมา
ว่าเราใช้ก็อยู่คุมนี่บ่
แม่นจ้ะวรชัยก็มารับก่อนลำเหมือนกัน หัวหน้าเตรียมก่อนลำก่อนหยังมาให้เบิดแล้ว
ห้องเย็นเขาอยู่ใส่สะดวก
ปาดคือ มื้อวานเฮ็ดหยังบ่มื้อวาน
เมื่อวานนี่ก็อันเฮ็ดคนเฮ็ดสูท
พอนะ
เตรียมสูทเตรียมนี่ไว้ให้นักแสดง
โอ้มื้อ บ่ได้สัมมนากันดอกติ
จ้ะ
เฮ็ดอันขอบคุณอยู่ไหมพ่อ
เอาเอาเอา
สวัสดีครับ
มาแล้วอันนี้พระเอกน้อยนี่พระเอกน้อย
ว่านผีกองก้อย
ตอนนี้บ่แม่นผีกองกอย
ยงไฟ
เป็นบักอ่อนอัน
<laughs> ฮะ
ยงไฟแล้ว
เป็นห้าก้อมแล้ว
อืม
ห้าวก้อมบ่นี่
อืมห้าก้อม
ไก่ที่บ่เป็นคนละ
นอนอยู่นี่ซั่นบ่
บ่ดี ของเก่าของเก่า
หม้องเก่าหม้องเก่า
แม่นครับ
เออ <laughs> คนน้อยพี่น้อง คนน้อยมันสั่นหัวงอกๆโอ้ย
วัดวัดวัด
ป้าโตโตโต อันโตประตูนี่อันนี้บ้าน บ้านอ่าเจ้ปวง
แม่นครับ
สอบเพิ่นบ่ค่อยอยู่ดอกสอบเพิ่นไปนั่น
บ้านเจ้ปวง ซ้อไปไส
อ่าเพิ่นไปธุระมื้อนี้เพิ่นไป
เฮ็ดสุดเฮ็ดสุด
ไปเฮ็ดสูทแหน่ไปสร้างขนเพิ่นลงขนใหม่เฮ็ดสูทเฮ็ดหยังใหม่ให้พระเอกนางเอกได้ใส่เนี่ยมื้อแลงเนี่ย
ป้าดโต
จ้ะ แล้วก็ อ่า
คือมืดแท้
บอสบอสเพิ่นก็เรียนเรียนเรื่องเซ็นสัญญามื้อนี้เจ้าภาพมาสี่ห้าคนแล้ว
โอ้เจ้าภาพ
เจ้าภาพสิจ้างนี่ล่ะเพิ่นถามหาพระเอกใหม่อยู่ถามหาพระเอก พระเอกอยู่ไสพระนางเอกอยู่ไสมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิเห็น
เจ้าภาพหนึ่งโทรเข้ามาแล้วว่าจะเอาไปแจกเข้ามาว่าซั่นว่า
โอ้ย
โอ้ยอีกผู้นึงแฮงอีกผู้นึงแหกอันแฮงแฮงคักเด้อเดี๋ยวนี้
ห้วย
ปลา
วางไหน
ทำบุญให้งัวงัวต่ำ รถเพิ่นตาย
โอ้บ่มันคันนี้
ว่ารถ
คันจะจื้นตามมันบ่
ตาย
แม่นแม่นงัวน่ะตาย อืมเพิ่นเลยสิจ้างไปเฮ็ดบุญหางัวเพิ่น
คันรถรถจะยนรถจะจื้นต่ำว่าโอ้ยเว้าก็บ่ถูก ตามงัวเขาตายคอหรอ
อืม
แต่ว่า
ทั้งทั้งงูกระต่ายคือว่างูกระต่าย งัวกระต่าย
งัวตายงูตายอยู่
ตายงูกระต่าย
งูหยัง
งูงูบ่แม่นงูสิงเพิ่นบอกเพิ่นว่างูสิงหรืองูเห่าดอก เห็นเพิ่นโพสต์อยู่
เอาจะได้ว่ามันมันงูคือมาเกี่ยวกัน
เอาอัน ที่แรกงูน่ะสิต่ำกับงัว
เออ
เออแล้วบัดนี้ยายจื้นน่ะเลยมาต่ำก่อนเลยตายทั้งงูทั้งงัว ที่แรกงูกับงัวสิ้ต่ำกัน
โอ
นั่นละเหตุสาเหตุมันเขาต้องไล่ไทม์ไลน์ก่อนงูกับงัวนี่สิต่ำกัน มันแล่นต่ำกันแล้วไม่ใช่ จืดและแล่นพากลางปุ๊บเหยียบทั้งงัวทั้งงู
รถอีจื้อนั่นมันแปดสี่ตัวมันสองแปดสี่บ่มันหยัง
หก
แต่ แต่ว่าลงแปดสี่นั่นล่ะ
หกสี่หรือแบบใดบุจะกระจำว่าได้เอาพี่น้อง
ลงแปดสี่นั่นแหละ
พี่น้องขาตอนนี้วรชัยกับอ่าพ่อแหลมมารับบทแล้วใหญ่เป็นตาย่านกับมาแล้ว
มา
อ่า
มอเตอร์ไซค์ก็มาเอาคือ
ตอนนี้รอถ่าอาจารย์นักดนตรีตอนนี้อ่ะสำหรับคลิป
ฮะ
อันนี้แม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
นี้พี่น้องขา เฮ็ดขนมเส้น
ป๊าด
ทำน้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่ๆเลย
อะไรล่ะโคลูคิรีอยู่นี่หอมบ่
หัวหอมหัวหอมกับกระชาย สำหรับคลิปนี้แม่นักตัวอูขอลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า
ป๊าดโธ่พี่น้อง
สวัสดีลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งจ้า
เออ
อย่าลืม
คร
อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้นะคะ
ับ
สอบพวงประเทศขนมเส้น
พ่อกันจ้าสวัสดีจ้า
เก้าห้าสิบเก้า
จ้า
เออ
เสียงโทรศัพท์ดังวอนๆอยู่บนตะคองตัวไปใส่
ไผ อัน บอสนั่นบ่
อืมซ้อซ้อ
บอสเวอร์
บอสเพิ่นไปบอสเพิ่นไปธุระไปเซ็นสัญญาว่าหั่น
ประเทศนาใส่
อย่าไปเซ็นสัญญานี่อยู่ ข้างเมมนี่
โอ้
อย่า
อันบ่ทันได้เห็นติผู้ว่าสิไปแจกเข้ามาน่ะ
ว้าวว้าว
อัน บ่ทันได้โทรมาอยู่เพิ่นรอตัดสินใจอยู่ถามพี่ถามน้องเพิ่นอยู่
อันนี้เสนาพี่น้องนี่ เสนา เสนาขาเหียน <laughs> พ่อใจหลาย ลมปองอองเลยเสนา แต่เขาก็เขาเอิ้นอำมาตย์ได้พี่น้องแต่ก่อนเขาเอิ้นเสนา
ร้านอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
เป็นอย่างอื่นสีนะ
เสนาเสนาผู้ คือผู้ผู้รับใช้นะ
อ๋อสีหน้าเอามาเตะ
สวัสดีค่ะ
เออ โอ้คือว่างานเขาหลายแท้
โอ้หลายครับหลายหลายหลาย
โอ้ยหลายบ่ได้ซอตีนซอมือเลยหัวหน้าเซ็นสัญญาตลอด
ซุ่ม
ตอนนี้ก็ เนี่ยทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นทั้งบอสเบอร์ทั้งสอบพวงนี่ ตามงานเพิ่นไปนำงาน
โอ้ โอ
เจ้า
้
เพราะว่าปลูกมันแน่
ภาพโทรหาไปบ้านนั้นบ้านนี้มื้อนี้นี่นี่ซ้อมาแล้วเสียงประตูรถเปิดมาแล้วนี่อยู่หน้าบ้านกำลังมาตอนนี้เพิ่นไปไป
โอ้
ซื้อขนใหม่ซื้อสุดใหม่ให้พระเอกกับนางเอก ซื้อปีนี้ให้ลงทุนให้คนละสามสุด เอ้า
โอ้หลายหมื่นด้วยซั่น
โอ้ยเบิดหลายแสนตอนนี้กดเงินมาเป็นเนียบเป็นเนียบ
โอ้จะบอกเรื่องเงินสดว่ามันไปจ้างสุดเขา
เบิดเท่าใดซ้อว่าหั่น
มือดิ ต่อไปสั่งตาไอ้โค้งสุดนั่น
จ้ะ
สุดพระเอกนางเอกนั่น สุดละเจ็ดพันไหม
จ้ะ
สุดละเจ็ดพันนั่น
อันนี้ไปหาได้ใส่คีตัน
หาสุดเนี่ยบ่มันได้ใส่เนี่ยเขาสิใส่ท่านบ่สิซอยกันตัดท่านบ่
ว้าย บ่ต้องห่วงมื้อแลงนี่ใส่เนี่ยนี่จักหน่อยนี่เงียบให้ใส่เลย
น้อยหนาเขาบ่ได้ดิ
อืม บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ของพ่อแหลมเด้ประดิษฐ์ประมันไม่ว่าต้องของพ่อของพ่อแหลมดิ
อย่าเฮ็ดอีกนี่อย่าเฮ็ดอีกนี่
พระเอกใหญ่นี่ต้องต้องใส่ลายได้เพชรแท้เด้ต้องเอาเพชรแท้คิดตั้นแท้เด้เม็ดละเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนี้
อืม
ของพระเอกใหญ่เนี่ย
เขาโทษมันตามอีกแล้ว
เออเจ้าภาพโทรมาเรียงงาน
เรื่องเกี่ยวเงินไปจ่าย
รับสายรับ
โอเค
เขาเนี่ย
สายรับสาย
โอเคเจ้าภาพเออเจ้าภาพไปรับสายเร็วๆ
<laughs> เสนาหัวพี่น้อง เสนาพอใจหลาย <laughs>
วัด
อ่าของของพระเอกไงนี่
พระเอกวรชัย
ก็ใส่เพชรแท้แม่นบ่
แม่นครับพี่แท้ครับ แต่เรียกว่าแท้หาม
แล้วแล้วเสนาเด้เสนาเฮ็ดได้บัดนี้
หามใส่
เสนาเฮ็ดได้บัด
ละ
กับพระเอกแหลม
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงบ่เขามีสูทให้แล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับพร้อมแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
มีผมบ่ล่ะ ผมผม ผมเด้
ผม บอดเพิ่นได้ให้อยู่ครับ
บ่ได้ให้อยู่
ครับ
อันนี้บ่แม่นตินี่นี่นี่
อันนี้คือสิบ่แม่นบ่คือนี่
เออเฮ็ดดีๆ อันเขาให้ประกวดประกวดบ่
หมอลำสามคณะมื้อนี้เราต้องเปิดวงหามน้อยหนา เพิ่นไปเอาก่อนลำมาแล้วพ่อนี่รับบทเป็นพระเอก
เอาคือสิได้ไวแท้ก่อนลำ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเขียนเมื่อคืนนี้ แบบ จ้างบอสเพิ่นจ้างเขียนเลย ก่อนลำ
มาสั่นมาเอาไปอยู่หน้าบ้านผมปะ
ก่อนลำเพิ่นจ้างเขียนนี่นี่นี่ถามบอสเลยนี่
บอดเขียนเขียน
จ้ะ
เขียนจากแถว
ก่อนรับอันใด
ก่อนลำพระเอก
ห้วย ก่อนรับพระเอกนี่
วางทุกเสีย
เป็นหัวพุ่นเหรอพ่อ เป็นเลี้ยงพุ่นได้เดี๋ยวนี้
ปาดสิบ่ท้องสามปีพุ่นติซั่น
สามปีพุ่นตั้งแต่เจ้ามาอยู่แต่กี่กันจนว่าเฒ่าค่าเนาะ
ปาด
ว่าแม่นธรรมดาดิเดี๋ยว
อันนี้บอดเวอร์ครับนี่
ไปอยู่หน้าบ้านก่อนเพราะว่าอย่างว่าที่มันร้อนแดด
บอดเวอร์
เขาเฮ็ดอยู่นี่
เข้าบ้านพัก
ท่านท่านกินขี้ไปนี่ว่ากินข้าวไปนี่
อันนี้ บ่ทันได้กินกำลังสิเฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำยาขี้ไก่เดียนจ้ะ
เออ นางขี้ไก่เดียขี้ไก่เดียน คือพออ่อนนั้น
จ้ะ เอาอันใด
อะไรยัง
สุดยอดเลย
อันใด
อะไร
เหนียวกว่าขี้ไก่เดียน
ไอ้หยังสั่น
แมงบุงแมงบุงกือ
โอ้
บ่อยากข่อยย่านข่อยว่ามันเป็นพันแยกทาง
บ่อยากบ่ มันขาหลายเนาะ
เป็นตัวอะไร
ขาหลายหลาย เอาพี่น้องโอ้ยอันนี้ อันนี้บ่นอนซ้อเพิ่น
บรรยากาศบ้านพัก
อันนี้บ่นอนอัน บอสนี่
อันนี้ซ้ออันนี้ซ้อ
ใช้ซ้อ
วัดดีซ้อเพิ่นนะ
เออนี่ซ้อ
ซ้อใหญ่ ผู้บริหาร
ผู้บริหารอันโทรศัพท์ ท่านได้สอมขึ้นไปมื้อ
บ่
ละลายน้ำลายอยู่
เฮ็ดจังไดบ่
มันโทร มันโทรมาอีกแล้ว
โทรมาอีกแล้ว
ผู้ใด
โทรมาวางในวัน
สิไปงานกรุงเทพขอค่ารถเด้อ เจ้าก็สิว่าจังใด ว่าเมียแล้วล่ะพ่อ
ว่าเยี่ยมใหญ่เยี่ยมใหญ่
จังซั่นแหล้วมันก็มีลูกเฮ็ดจังไดไผก็คือกันนั่นล่ะ
เป็นไดไทยก็คือกัน
เออผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะหนูนึงก็หลานเนี่ยบ้านนี่มื้อนึงว่าโทรศัพท์ตกน้ำ พ่อใหญ่ ให้เงินจัก สองพัน แหน่จักสิแม่นบ่แม่นสิไปให้ค่าซ่อมโทรศัพท์
ใครหรอร้านเขาว่าท่านใหญ่ขึ้นมู
โอ้ย ตั้งท่าไปโลด ตั้งท่าไปโลดล้อโลด
เอาให้เขาปลา
เอออันนี้
เอาให้หลานไป เขาไปเรียนหนังสือ
หลานสาวขนาดหลานสาวได้นี่
เขาไปเรียนหนังสือ
พ่อแน่หลานมีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงก็แห้งหนัก เออ
คือพ่อใหญ่จะเห็นยังไงล่ะ
จักเทจังได๋คือพ่อใหญ่นี่
อืม อืม
พ่อใหญ่นี่บ่เปลียงเงินเด้
อืม
อืม
เขาก็บอกให้ไปบ้านพักมันเนี่ยว่าอะไรใช่
ฮะ
ว่าอะไรใช่ก็บอกให้เขาไปบ้านพักคุณ
กลับไปพุ่น
เออ
ไปก็ไปตัว ไปก็ไปตัว
มันหมองจอดรถคือว่า
เอาพี่น้องอย่าลืมนะลืมโอ้ลืมคนคาสโน
โฆษณา
เอาเอ่อโฆษณาบ่
แอน
มือแรงมือแรงมือแรงมันแมวล่ามันบ่
ครับ
มือแรกนี่แมวล่าสามคณะฮือวางฮือวางได้ก็โฆษณาฮะ มันมันมีประมันมีแข่งขันกันมีประชัน มีประชันบทบาทกัน
แมวล่ะ นี่เพชรบุญกุย
สิบ่ติด
นี
มีสามคณะประชันกันพี่น้อง
่
เขาก็บอกให้เขาไปโดมพุ่นเบอร์
จังว่า
ไอ้พูดแล้วก็กว้างขวางไป เออมีแมวล่าเพชรบึงกุยแล้วก็
ห้าเลยจ้ะ
ห้าแดกดาก รายหนึ่งกำลังหาผ้าเหลืองอยู่สิบวชไว้ วงพระเอกห้าแดกดากสิเป็นเลวัดที่ไหนบุญนี่ เอาจะลืมแล้วพี่น้องเด้อมือแรงมันไล่ไล่สวดบ่นี่
ครับ
จะเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าบาทครับ
โอ้มือแรงมือแรงนี่ ค่า
ค่าเขาเบิ้ง
ค่าเขาเบิ้งนั่นห้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เก็บบัตรเก็บตั๋วดอก
เออ
ขอแต่ค่าเขาเบิ้งซื่อๆ
ขอแต่ค่าเขาเบิ้งอันพ่อได้ค่าน้ำ
น้ำมูกน้ำมัน
น้ำมูกน้ำมัน ค่ารถค่ารี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะพี่น้องประโยชน์ซาเนเอวังก็มีด้วยประกาศนี